สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวกสิ่งดีๆ ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และสำหรับหัวข้อวันนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาเช็คพลังงานผู้ที่เข้ามารับชมคลิปกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ Queen of Wands นะคะ เป็นพลังงานของผู้ที่มีความรู้ทำงานเก่งนะคะ มีการบริหารจัดการ วางแผน เป็นคนที่มีไอเดียนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถที่จะก้าวขึ้นมาสู่ระดับตำแหน่งหัวหน้างานได้นะคะ คนที่รอการโปรโมทหรือว่าการพิจารณาเรื่องตำแหน่งก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะ และเป็นผู้ที่มีเซนส์สัมผัสหรือว่ามี sixth sense นั่นเองนะคะสำหรับท่านที่มีการปฏิบัตินะคะ สวดมนต์ทำสมาธิก็สามารถที่จะเชื่อมเซนส์สัมผัสตัวเองได้ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะคะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญ เป็นพลังงานของคนที่มีความกล้านะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีหัวทางด้านการค้าทำธุรกิจ มีการต่อยอดในการงานหรืออาชีพตัวเอง ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ ว้าว พลังงานดีนะคะ อันนี้คือ10ถ้วยเลยค่ะ เป็นพลังงานที่พูดถึงเรื่องของความสุขในครอบครัวนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีความรื่นเริงนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้มีการเฉลิมฉลองนะคะธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกค่ะ King of Swords นะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ ขึ้นแต่ไพ่พลังงานบวกทั้งนั้นเลยค่ะ King of Swords เป็นพลังงานของคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ มีความกล้าผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆมาอย่างมากมายเลยนะคะ แต่ก็ผ่านได้ในทุกครั้ง และเป็นคนที่มีการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ ตรงไปตรงมา เมื่อได้ตัดสินใจแล้วก็จะมีความเด็ดขาดนะคะธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ Page of Pentacles นะคะ ตอนนี้จะเป็นช่วงที่ มีการรอคอยนะคะ ลงมือลงแรงทำสิ่งใดออกไปนะคะ หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีการขยายงาน ขยายสาขา ตอนนี้กำลังรอผล ประเมิน ดูว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ Queen of Pentacles เลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ทำงานเก่ง มีความสามารถในการที่ต่อยอดนะคะ ทำเงิน มีรายได้หลายๆทาง และเป็นคนที่ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือ ผู้ที่มีความขยันตั้งใจ ภาคเพียรพยายามเนี่ยก็ขอให้ ทำต่อไปนะคะ เพราะเพื่อนๆเป็นดวงที่ จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนั่นเอง ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ The Moon ค่ะ มีเรื่องที่ยังคิดกังวลนะคะ หรือยัง หาข้อสรุปไม่ได้ มีความลังเลนะคะ The Moon ลัคนาราศีมีนนะคะ 8 เหรียญค่ะ เป็นพลังงานของคนที่มีความอดทนนะคะ เพียรพยายามฝึกฝนตนเอง เจออุปสรรคใดก็ไม่ย่อท้อนะคะ แล้วก็ยังบากบั่นมุ่งมั่น ทำต่อไป และในเรื่องของฐานะ การเงิน เพื่อนๆจะ ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้สะสมมา ได้เหรียญจำนวนถึง 8 เหรียญแล้วนะคะ ก็เป็นการ สะท้อนว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ ตั้งใจทุ่มเทไปจะออกดอกออกผลนะคะ สำหรับบางท่านก็จะกำลังจะได้พบ พรสวรรค์นะคะ หรือความสามารถพิเศษของตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยเร็วๆนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ The High Priestess ค่ะ ราชินีพระจันทร์ เป็นพลังงานของบุคคลที่ มีเส้นสัมผัสนะคะ ตรงนี้เป็นการ confirm เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆได้ทั้ง The High Priestess แล้วก็นี่เลยค่ะ แมวดำนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีเซนส์สัมผัสเช่นกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เคย มีประสบการณ์ปิ๊งแวบนะคะ หรือเหมือนจะ รู้บางสิ่งบางอย่างก่อนล่วงหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ สามารถที่จะ ชัดเจนตรงนี้ได้นะคะว่าเพื่อนๆเป็นผู้ที่มีเส้นสัมผัสจริงๆนะคะ เป็นผู้ที่ มีแรงดึงดูดนะคะ มีความโดดเด่นเฉพาะตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเอง จะเป็นที่สนใจของบุคคลรอบข้างเลยนะคะ และสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจ ในเรื่องของการพยากรณ์เพื่อนๆก็สามารถที่จะเป็นนักพยากรณ์ได้ด้วยนะคะเพราะเป็นผู้ที่รับสารจากเบื้องบน นั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยว มาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้น ใน7วันข้างหน้านี้มีเรื่องใดบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่จะเกิดขึ้นภายใน7วันนี้ มีเรื่องใดบ้างค่ะ Judgment นะคะ9ถ้วยค่ะ8ไม้เท้านะคะ ตามด้วย9ไม้เท้าเลยค่ะ8 9แล้วก็5เหรียญค่ะ Knight of Swords อัศวินดาบนะคะ The World The Hangman นะคะ แล้วก็9ดาบค่ะ ว้าวไพ่ Victory นะคะไพ่ แห่งความสำเร็จนะคะ6ไม้เท้าค่ะ ดูไพ่ใต้สำรับด้วยค่ะ Queen of Cups ค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้เจอสภาวะที่ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามา มากมายนะคะใน ด้านการงานหรืออาชีพที่ทำอยู่ แต่ด้วยเพื่อนๆเป็นคนที่ ขยันตั้งใจทุ่มเทนะคะแล้วก็มีความเพียรพยายามอดทนสูง ที่เมื่อสักครู่เราเปิด พลังงานตัวตนเพื่อนๆจะได้ ไพ่8เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพื่อนๆเอาอยู่นะคะสามารถแก้ปัญหาผ่านไปได้ในทุกเรื่องราวเลย ตอนนี้มีเรื่องของการเงินด้วยนะคะ จะมีภาวะติดขัดนะคะหรือว่า ไม่สะดวก เหมือนที่ผ่านมาหรือ ถูกหลอกถูกโกง นะคะสำหรับบางท่านนะคะ เพื่อนๆก็ จะเกิดสภาวะคิดมากนะคะ คิดกังวลเศร้าเสียใจ จนถึงขั้นนอนไม่หลับก็เป็นไปได้เลยนะคะแต่ภาวะเหล่านี้ค่ะเพื่อนๆกำลังจะจบสิ้นลงนะคะเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะมีเหตุการณ์นะคะเข้ามาทำให้สภาวะที่เพื่อนๆแบกรับอยู่ไม่ว่าจะเรื่องการงานแล้วก็การเงินเนี่ย มีการ พลิกฟื้นนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี The Hangman เนี่ยแหละค่ะ คือเพื่อนๆจะมีแนวคิดที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะอาจจะได้ข้อมูลนะคะหรือได้แนวทางใหม่ๆทำให้เพื่อนๆเองเนี่ย พบวิธีนะคะหรือ มีมุมมอง ที่แตกต่างไปจากเดิมและเพื่อนๆจะ เกิดภาวะการตื่นรู้นะคะจะมีมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมหาวิธี นะคะที่สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องที่ประสบอยู่เป็นคนที่นี่เลยค่ะ มีความกล้านะคะมีความเด็ดเดี่ยวในตัว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ เจอปัญหาหนักมากมากมายขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะท้ออาจจะเหนื่อยนะคะ แต่เพื่อนๆก็ไม่หยุดนะคะอย่างก้าวต่อ ด้วยพลังที่เพื่อนๆมีอยู่ในตัวนั่นเองนะคะอัศวินดาบนะคะกล้าลุยกล้าสู้กล้าไฟ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะสิ่งที่เพื่อนๆอดทน เพียรทำบากบั่นมาเนี่ยก็กำลังจะออกดอกออกผล The Judgment ก็หมายถึงผลของการกระทำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆเอง ขยันตั้งใจแล้วก็สู้ไม่ถอยเนี่ยก็กำลังจะได้รับ สิ่งดีๆนะคะเป็นการ ตอบแทน ได้เหมาะสมกับ สิ่งที่เราทุ่มเทไป ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่มาเอารัดเอาเปรียบหรือ มาทำที่ไม่โอเคกับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็กำลังจะได้รับผลตอบแทนเช่นกันค่ะ และเพื่อนๆก็จะเกิดสภาวะนี่เลยนะคะมีความสุขในตัวเองพึงพอใจ ในชีวิตของตัวเองเพิ่มมากขึ้น นะคะ เพื่อนๆจะมีการ ปรับพลังงานขึ้นมานะคะมีความสุข ความสบายใจความสมหวังนะคะในเรื่องของการงานการเงินก็จะดีขึ้นเป็นลำดับ นะคะ แล้ว สิ่งที่เพื่อนๆฝ่าฟัน ทุ่มเทมาเนี่ยค่ะก็จะประสบความสำเร็จ แล้ว ผลงานนะคะหรือความสำเร็จของเพื่อนๆเนี่ยเป็นที่ยอมรับด้วยนะคะผู้คนรอบข้างต่างชื่นชมแล้วก็ มองว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่งและเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ก็คือ The World เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆเป็นบทสรุปเลย ที่ผ่านมา ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเพื่อนๆเจอแบบทดสอบนะคะหรือมีหลากหลาย เรื่องราวเข้ามาแต่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้สติปัญญา ใช้ความสามารถใช้ความอดทนพยายาม แล้วก็ ใช้เหตุใช้ผลนะคะในการที่จะตัดสินใจในแต่ละครั้งแต่ละเรื่อง ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ผ่าน ทุกบทนะคะผ่านทุกเรื่องราว ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ผ่านได้ทั้งหมด นะคะและกำลังก้าวเข้าสู่ The World นะคะก็เปรียบเสมือนเพื่อนๆจะได้ก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ของเพื่อนๆเองเลย และ มีการปรับพลังงานนะคะ เติมเต็มมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้รับความสุขความสำเร็จ ทั้งด้านการงานการเงินความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพครอบครัวด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle นะคะ Magic of Paper เพิ่มเติมค่ะ เสี่ยงโชคค่ะ ทีมเวิร์ก ฉับไวค่ะ เอาอยู่ค่ะ ขัดสนค่ะ หลับไม่ลง วาระสุดท้าย ใบสุดท้ายนะคะ ขอไป ร่ำเรียนค่ะ ภาวะที่ขัดสนนะคะกับ เสี่ยงโชคคือภาวะที่ไม่มั่นคง มีการคิดมาก หลับไม่ลงนะคะ ด้วยปัญหาต่างๆที่เข้ามา แต่มันจะจบสิ้นลงนะคะเพื่อนๆ วาระสุดท้ายก็คือ The Death นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ปัญหาต่างๆอย่างฉับไว นะคะ และเพื่อนๆเอง ไม่ได้สู้เพียงลำพังนะคะ จะมีทีมเวิร์กนะคะ อาจจะเป็น กัลยาณมิตรนะคะ หรือว่า ครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่อยู่เคียงข้างนะคะ ร่วมฝ่าฟันไปได้ด้วยกัน และด้วย เพื่อนๆมีการ หาข้อมูลความรู้นะคะ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ทำให้มีวิธีที่จะ ก้าวผ่านอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆไปได้ใน ทุกๆเรื่องเลย และพลังงานของเพื่อนๆเต็มเปี่ยมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ผ่านได้ เอาอยู่ในทุกสถานการณ์เลยค่ะ ค่ะครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ขอบคุณมากค่ะ